พระคำเพื่อการฟื้นฟูยามเช้า ภาพรวมของภาระศูนย์กลางและหลักความจริงที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้ ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าก่อนการเสด็จกลับมาของพระองค์ สัปดาห์ที่ 2 ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ ข้อพระคัมภีร์โยฮันบทที่ 14 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 ข้อ 16 ถึงข้อ 20 1 โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 45 ขอ 2 โครินธ์บทที่ 3 ข้อ 17 ถึงข้อ 18 ข้อ 13 ถึงข้อ 14 คาลาเตียบทที่ 3 ข้อ 14 วันจันทร์ เลขโรมัน 1 วิสุทธิชนทุกคนที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าจำเป็นต้องมีมุมมองที่ชัดเจน มีนิมิตเกี่ยวกับขอบเขตกายภาพและขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก 1 เราต้องชื่นชมต่อขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ โดยมีภาพลักษณ์ต่อการเปรียบเทียบให้เห็นความแตกต่างกันอย่างชัดเจน ระหว่างฝ่ายแผ่นดินโลกตรงข้ามกับฝ่ายสวรรค์ ด้านหลักกฎหมายตรงข้ามกับด้านอินทรียภาพ ทางทัศนะภายนอกตรงข้ามกับทางทัศนะภายใน ฝ่ายกายภาพตรงข้ามกับฝ่ายลับลึก อาราบิก 2 เราต้องเข้าสู่ขอบเขตอาณาบริเวณหรืออาณาจักรที่สูงส่งกว่าขอบเขตซึ่งเราอยู่ในเวลานี้มาก ขอบเขตที่สูงส่งกว่านี้คือขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก 3 เราเข้าสู่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์โดยการมองเห็นขอบเขตนี้ ในเรื่องราวฝ่ายวิญญาณนั้น การมองเห็นก็คือการเข้าสู่ เลขโรมัน 2 ตัวของพระเจ้าตรีกภาพเองก็คือขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ อาราบิก 1 พระเจ้าตรีกภาพทั้งสามพระภาคของตรีกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ทรงดำรงอยู่เอง ดำรงอยู่นิรันดร์ ดำรงอยู่ร่วมกัน และดำรงอยู่ในกันและกัน เมื่อเป็นเช่นนี้ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณ ก็คือขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ โดยที่ทั้งสามพระภาคของตรีกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ได้อาศัยอยู่ในกันและกัน อาราบิก 2 ถ้าดูตามโยฮันบทที่ 14 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 พระบุตรทรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาก็ทรงอยู่ในพระบุตร กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบิดาทรงแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระบุตร และพระบุตรก็คือการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระบิดา จึงก่อตัวขึ้นเป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งก็คือขอบเขตของพระเจ้าตรีกภาพ เลขโรมัน 3 อันที่จริงขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ที่วันนี้เราสามารถเข้าสู่และสามารถมีชีวิตเป็นอยู่ในนั้นได้ ไม่ใช่แค่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตรีกภาพเท่านั้น แต่เป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด และพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ อาราบิก1พระคัมภีร์เปิดเผยว่าพระวิญญาณนั้นทรงกลายเป็นพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด ครอบคลุมสรรพสิ่ง และผสมผสานรวมกัน วงเล็บ1วลี พระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด เปิดเผยเป็นนัยยะว่าพระวิญญาณนั้นได้ผ่านขั้นตอน ดังนั้นจึงกลายเป็นพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด วงเล็บ2พระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด คือพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ดังที่มีน้ำมันชโลมเป็นแบบเล็ง กอไก่ในการเป็นขึ้นของพระคริสต์นั้น พระวิญญาณของพระเจ้าได้ผสมกลมกลืนกับสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ การตายและประสิทธิภาพแห่งการตายของพระองค์ ตลอดจนการเป็นขึ้น และฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ ขอไข่ ผลลัพธ์ของการผสมกลมกลืนนี้ ก็คือพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน และสำเร็จสุดยอด สัปดาห์ที่2วันจันทร์ การบำรุงเลี้ยงแห่งการฟื้นฟูยามเช้า โยฮันบทที่ 14 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 คำซึ่งเรากล่าวแก่ท่านทั้งหลาย เรามิได้กล่าวจากตัวเราเอง แต่พระบิดาที่อาศัยอยู่ในเรา พระองค์นั้นทรงกระทำการงานของพระองค์ จงเชื่อเราว่าเราอยู่ในพระบิดา และพระบิดาอยู่ในเรา โยฮันบทที่ 7 ข้อ 39 คำนั้นพระเยซูตรัสเล็งถึงพระวิญญาณนั้น ซึ่งผู้ที่เชื่อเข้าสู่พระองค์จะได้รับ เหตุว่าในเวลานั้นยังไม่มีพระวิญญาณนั้น เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับสง่าราศี วิสุทธิชนทุกคนที่อยู่ในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า จำเป็นต้องมีมุมมองที่ชัดเจนเกี่ยวกับขอบเขตทางกายภาพ และขอบเขตที่ลับลึก เหล่าผู้ร่วมงานและผู้อาวุโสที่นำพาในการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้า ต้องตระหนักว่าการฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้น อยู่บนบ่าของพวกเขา การฟื้นฟูขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะเป็นอย่างไร ก็ขึ้นอยู่กับว่าพวกเขาจะเป็นอย่างไร ข้าพเจ้ามีภาระที่หนักอึ้งต่อเรื่องนี้ ท่านต้องรู้จักยุคสมัยนี้ และต้องตระหนักว่านี่คือยุคแห่งความโฉดเขลา อันเป็นเวลาที่คริสเตียนถูกคริสตศาสนศาสตร์ตามประเพณีทำให้ตาบอดและหน่วงเหนี่ยวไว้ ดังนั้นข้าพเจ้าจึงมีภาระที่จะบอกท่านว่าท่านต้องเข้าสู่ขอบเขต อาณาบริเวณ หรืออาณาจักรที่สูงส่งยิ่งกว่าขอบเขตซึ่งท่านอยู่ในเวลานี้ ขอบเขตที่สูงส่งกว่านี้คือขอบเขตที่ลับลึกแห่งการปฏิบัติฝ่ายสวรรค์ของพระคริสต์ เลือกอ่านข่าวสาร พระเจ้าตรีกภาพ พระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณทรงดำรงอยู่เอง ดำรงอยู่นิรันดร์และทรงอยู่ในกันและกัน โดยที่ทั้งสามพระภาคในตรีเอกภาพอันศักดิ์สิทธิ์ต่างอาศัยอยู่ในกันและกัน ถ้าดูตามโยฮันบทที่ 14 ข้อ 10 ถึงข้อ 11 จะเห็นว่าพระบุตรทรงอยู่ในพระบิดา และพระบิดาก็ทรงอยู่ในพระบุตร กรณีนี้บ่งชี้ว่าพระบิดาทรงแปรสภาพเป็นรูปธรรมอยู่ในพระบุตร และพระบุตรก็คือการแปรสภาพเป็นรูปธรรมของพระบิดา ซึ่งก่อตัวขึ้นเป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ นั่นคือขอบเขตของพระเจ้าตรีกภาพ จริงๆแล้วขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งเราสามารถเข้าไปได้ในวันนี้ ไม่ใช่แค่ขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้าตรีกภาพ แต่เป็นขอบเขตที่ลับลึกและศักดิ์สิทธิ์ของพระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอด และพระคริสต์ผู้เป็นพระวิญญาณ พระวิญญาณที่สำเร็จสุดยอดคือพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน ดังที่มีแบบเล็งโดยน้ำมันชโลม ซึ่งได้นำเอาน้ำมันมะกอกเทศ1 หิน มาผสมผสานรวมกันกับเครื่องเทศ4ชนิด ตลอดจนประสิทธิภาพของเครื่องเทศเหล่านี้ ในเล็บเอ็กโซโดบทที่ 30 ข้อ 23 ถึงข้อ 25 ก่อนที่พระวิญญาณนั้นจะสำเร็จสุดยอด พระองค์ทรงเป็นพระวิญญาณของพระเจ้า เมื่อผ่านการกลายเป็นเนื้อหนัง พระเจ้าก็ทรงกลายเป็นมนุษย์ ในโยฮันบทที่ 7 เรามองเห็นว่าองค์พระเยซูเจ้าผู้เป็นมนุษย์พระเจ้าทรงร่วมเทศกาลตั้งทัพอาศัย ในวันสุดท้ายของเทศกาลเลี้ยงนั้น พระองค์ทรงยืนขึ้นตรัสเสียงดังว่า ถ้าผู้ใดกระหายให้ผู้นั้นมาหาเราและดื่ม ผู้ที่เชื่อเข้าสู่เรา แม่น้ำของน้ำที่มีชีวิตจะไหลออกจากภายในผู้นั้น เหมือนได้มีคำเขียนไว้แล้ว ในเล็บข้อ 37 ถึงข้อ 38 ในข้อถัดมาโยฮันผู้เขียนกิตติคุณเล่มนี้ก็ให้คำอธิบายว่า ในเวลานั้นยังไม่มีพระวิญญาณนั้น เพราะพระเยซูยังไม่ได้รับสง่าราศี ในเล็บข้อ 39 โยฮันกล่าวได้อย่างไรว่ายังไม่มีพระวิญญาณนั้น แม้พระวิญญาณในฐานะพระวิญญาณของพระเจ้าจะมีอยู่แล้วในหนังสือเยเนซิสก็จริง แต่ในโยฮันบทที่ 7 ข้อ 39 ยังไม่มีพระวิญญาณนั้น ในฐานะของพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกันและสำเร็จสุดยอด พระเยซูผู้เป็นมนุษย์ทรงได้รับสง่าราศีในการเป็นขึ้น ในเล็บลูกาบทที่ 24 ข้อ 26 ดังนั้นจึงยังไม่มีพระวิญญาณนั้น จนกว่าพระคริสต์จะทรงเป็นขึ้น ในการเป็นขึ้น พระคริสต์ผู้เป็นอาดัมคนสุดท้ายที่อยู่ในเนื้อหนัง ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต ซึ่งก็คือพระวิญญาณที่ให้มีชีวิต ในเล็บ1โครินธ์บทที่ 15 ข้อ 45 ขอ บัดนี้เราจึงสามารถมองเห็นบางสิ่งที่อยู่ในประวัติศาสตร์แห่งการสำเร็จสุดยอดของพระวิญญาณนั้น แม้พระวิญญาณในฐานะพระวิญญาณของพระเจ้า พระวิญญาณของพระยะโฮวา และพระวิญญาณบริสุทธิ์จะทรงมีอยู่แล้ว แต่ในโยฮันบทที่ 7 ยังไม่มีพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต เพราะองค์พระเยซูเจ้ายังไม่ทรงผ่านการตายเพื่อความบาปของมนุษย์ และยังไม่ได้เสด็จเข้าสู่การเป็นขึ้น ในทางกลับกัน ในเวลาที่บันทึกไว้ในโยฮันบทที่ 7 พระองค์ก็ยังคงอยู่ในเนื้อหนัง และไม่อาจเสด็จเข้าสู่คนทั้งปวง เพื่อเป็นชีวิตของพวกเขาได้ แต่ในการเป็นขึ้น พระคริสต์ทรงกลายเป็นพระวิญญาณผู้ประทานชีวิต และบัดนี้พระองค์ก็สามารถเสด็จเข้าสู่ผู้เชื่อทั้งหลาย เพื่อแจกปันชีวิตแก่พวกเขา ในการเป็นขึ้นนั้น พระวิญญาณของพระเจ้าได้ผสมกลมกลืนกับสภาพมนุษย์ของพระคริสต์ การตายและประสิทธิภาพแห่งการตายของพระองค์ ตลอดจนการเป็นขึ้น และฤทธิเดชแห่งการเป็นขึ้นของพระองค์ ผลลัพธ์ของการผสมกลมกลืนนี้ก็คือพระวิญญาณที่ผสมผสานรวมกัน และสำเร็จสุดยอด